สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ P' WUT story นะครับ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนัน ใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ตามต่อนะครับ ตามต่อตามต่อมาแล้ว ชุดโค้งเปิดบิลโชคแรกมา ชุดโค้งเปิดบิลโชคมาแน่นอนครับ เน้นๆ เลขพวง 6875 687 685 875 756 2 ตัวตัด 87 แล้วก็ 85 07 แล้วก็ 42 งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณ แฟนเพจขอบคุณชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม P' WUT story ขอให้ทุกท่านโชคดี ปลดหนี้กันทุกคนนะครับ คลิปที่ 3 ของงวดเดือนตุลาคม 2564 ครับ ใกล้วันจะมีโค้งสุดท้ายชุดงบน้อยนะครับ จัดให้เน้นๆเลยครับ เสนอเพื่อให้ความบันเทิงแก่ทุกๆท่านนะครับ ชุดโค้งเปิดบิลโชคจงมา 6875 เลขพวง 687 685 875 756 ครับ ตัด 2 ตัวแล้วก็ 87 85 และ 07 แล้วก็ 47 นะครับ เน้นๆ 4 หางครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้กำลังใจแก่ P' WUT story นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีปลดหนี้กันทุกคนนะครับ ท่านใดที่จะเข้ากลุ่มนะครับ เข้าฟรีนะครับ ไม่มีเก็บ กลุ่มบารมีรวยทรัพย์ เราเปิดให้เข้าฟรีครับ ไม่เสียตังค์ มีทุกสามรัฐ มีรัฐบาล มีฮานอย มีลาว มีทุกรัฐนะครับ ชุดโค้งเปิดบิลโชคจงมาครับ ปีงวดนี้เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับ งวดใกล้วันชุดจะเป็นชุดสรุปงบน้อยนะครับ ทุกท่านที่ติดตามของป้าหมวงนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ลงให้แน่นอนนะครับ ใกล้วันนะครับ ลงให้ก่อน 2 วันหวยออกครับ เลขเด็ดเลขปังเลขดังตามกระแสครับ หลายสำนักหลายอาจารย์มารวบรวมกันครับ แล้วก็จะมาตัดให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ จะเข้าหรือไม่เข้าอยู่ที่ดุลพินิจของกองสลากนะครับ ทุกคนก็ไม่รู้ว่ามันเลขออกตัวไหนนะครับ คำเตือนทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิง เลขเด็ด เลขดัง เลขปังตามกระแส หลายสำนักหลายอาจารย์มานำเสนอ เพื่อจะตัดให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับ เลขประจำวัน ตอนนี้จะเน้นลง YouTube นะครับ ท่านใดที่กดมาก็จะได้เจอครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม P' WUT story นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ปลดหนี้กันทุกคนนะครับ เฮงๆรวยๆปังๆงวดที่จะถึงนี่นะครับ โควิดเป็นเหตุสังเกตได้ครับ ไปไหนไม่ได้ครับ ให้ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ออกข้างนอกก็ติดแมสแอลกอฮอล์ติดตัวตลอดนะครับ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ ถ้าทำได้ก็จะปลอดภัยแก่ตัวเราเองและก็คนรอบข้างนะครับ ชุดโค้งเปิดบิลโชคจงมา งวดนี้ชุดพวงด้วยนะครับ68แล้วก็75 75ลองจับดูนะครับ คือผมจับให้เป็น687 685 875 756เน้น685นะครับ767อย่าลืมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจ P' WUT story นะครับ ก็จะได้มีกำลังใจ จะได้ทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้าโค้งสุดท้ายชุดงบน้อยนะครับ พร้อมทั้งชุดป้าหมวงครับ ป้าหมวงให้โชค50 50พอดีท่านสมาชิกถามถึงเกี่ยวกับ ปีเสียนะครับ ท่านใดสนใจก็ แจ้งได้มาแจ้งมาได้นะครับ ตอนนี้ยังปลุกเสกอยู่ครับ รอคำชะโนดจะเปิดก่อนครับ เพราะว่าจริงๆ คือเราปลุกเสกมาแล้วจากวัดฮ่องกง ที่ฮ่องกงนะครับ ก็รอไปปลุกเสกอีกทีหนึ่งที่คำชะโนดนะครับ ปีเสีย เงินไหลมาไม่มีไหลออกครับ มีแต่เข้ากับเข้า ชุดโค้งเปิดบิลโชคจงมาครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณชาว YouTube เพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม P' WUT story ให้กำลังใจแก่ครับผมนะครับ จะได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางครับ เพื่อเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ คลิปหน้าตามต่อชุดงบน้อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ P' WUT story นะครับ โชคดีปลดหนี้กันทุกคนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ